ตอนที่ 5 ความสำเร็จแห่งความร่วมมือ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ดีใจที่ได้พบทุกๆท่านอีกครั้งนะครับ
วันนี้ในฐานะตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวมหาสารคามทุกคน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง
ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยพบปะกันในวันนี้ ผมขอขอบคุณพี่น้องประชาชนและทีมงานทุกท่านครับ ด้วยความพยายามของทุกคนที่ร่วมแรงร่วมใจให้ข้อมูล จนทำให้เราได้ข้อมูลจปฐครบถ้วน 100%ผลทำให้จังหวัดมหาสารคามของเรา มีฐานข้อมูลที่สมบูรณ์แบบสำหรับการใช้ให้บริการพี่น้องประชาชน ในโอกาสนี้ผมอยากขอบคุณหน่วยงานกรมการพัฒนาชุมชน ที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนการทำงานในครั้งนี้ และผมก็หวังว่าเราทุกคนจะร่วมใจกันพัฒนาจังหวัดของเราให้ดียิ่งขึ้นแบบ 360 องศากันนะครับ
ตอนนี้ก็ถึงเวลาอันควรแล้ว ผมขอยกเวทีนี้ให้คุณสสิณัฐาแก้วสิริ พัฒนาการจังหวัดมหาสารคาม
ที่ได้มาพูดคุยพบปะกับทุกๆคนในลำดับต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสศิณฐาแก้วสิริ พัฒนาการจังหวัดมหาสารคาม วันนี้รู้สึกยินดีและดีใจเป็นอย่างยิ่ง
ขอร่วมแสดงความยินดีกับอำเภอและตำบลต้นแบบของจังหวัดมหาสารคามของเรา
ที่มีการบริหารจัดการข้อมูลจปฐที่ยอดเยี่ยม ซึ่งจะสร้างประโยชน์ให้กับพี่น้องชาวมหาสารคามทุกคนเลยค่ะ
ขอให้ทุกคนเชื่อมั่นและไว้ใจ
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม
เพราะเรามุ่งมั่นพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน
แน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะ พี่น้องชาวมหาสารคามทุกคน ทีมพชมหาสารคาม
สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมหาสารคาม กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง ชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน ด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง